3 2 1ยินดีต้อนรับผมโมซีเว่นทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผม เกม จากช่อง igamecreator นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่ม 2 นาทีนะแล้วก็จะมา เปิดคลิปกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ติดติมกับการทำงาน EP 3 อาชีพเทรดเดอร์จ้า โอเคทุกคนวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอาชีพเทรดเดอร์เนาะ ก็อาชีพเทรดเดอร์คืออะไรเริ่มแรกคือเทรดเดอร์ก็ทุกคนน่าจะรู้ว่ามันเหมือนเป็นการลงทุนเนาะการลงทุนเนี่ยจะมี ต้องเริ่มจากนักลงทุนเนี่ยมันมี 2 ประเภทเท่าที่ผมรู้นะเอาเท่าที่ผมรู้ก็คือมีอ่ะเราเรียกง่ายๆก็คือเป็นเทรดเดอร์ไม่ก็ VI ใช่ไหมนักลงทุนระยะยาว มันมีเทรดเดอร์กับ VI ใช่ไหมVI นี่ถ้าเรารู้จักกันในชื่อเต็มๆก็คือการลงทุนแบบมีคุณค่ามั้ง value อะไรอะไรจำไม่ได้กูมองก่อนแป๊บนึง อ่ะเอาง่ายๆก็คือมันมีเทรดเดอร์กับ VI ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมเป็นเทรดเดอร์เว้ยอาชีพเทรดเดอร์คืออะไรอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยมันประมาณแบบเราต้องการที่จะเทรดเราเงินของเราเนี่ยไปลงในสินทรัพย์หนึ่งเนาะแล้วก็ได้เงินกลับมาถ้าคุณได้กำไรนะเทรดเดอร์เนี่ยมันเหมือนเป็นการเทรดระยะสั้นใช่เรื่องมันก็เกิดขึ้นตอนที่ผมนะครับขึ้นปีหนึ่งใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆร้อนๆเลยตอนนี้กูก็ร้อนเหมือนกันปิดพัดลม <laughs> ไม่งั้นไม่ได้ยินเสียง เรื่องมันก็เกิดขึ้นตอนที่ผมขึ้นปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งที่มอเกษตรศรีชาเนี่ยปัจจุบันซิ่วแม่ของผมนะครับก็คือเขาซื้อคอมพิวเตอร์ให้ตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยมีคอมพิวเตอร์เลยนะเป็นของตัวเองอ่ะแบบเป็นของตัวเองจำได้ว่าเคยมีแบบเป็นไอแบบเนี้ย รูปจะขึ้นให้เปล่าไม่รู้นะกูทำไปงั้นๆแหละ <laughs> มีแบบเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ เป็นแบบเนี้ยนี่ก็คือผมมีแต่แบบนั้นอะตั้งแต่เด็กแต่เป็นของครอบครัวนะเป็นของนานแล้วอะเป็นรุ่นเก่ามากซึ่งปัจจุบันก็มีใหม่แล้วซึ่งผมเพิ่งได้ตอนขึ้นปีหนึ่งตอนนั้นมันประมาณเดือนแล้วทีเนี้ยผมได้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมมันเป็นโน้ตบุ๊กมันเป็นโน้ตบุ๊กผมได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ตอนประมาณเดือนพฤษภามั้งเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วปีเท่าไหร่วะ2020นะตอนโควิดกำลังมาโควิดมารอบแรกอะแล้วก็พูดถึงโควิดช่วงนี้โควิดแม่งกลับมาอีกแล้วทุกคนพูดแล้วก็เครียดเลยนะ โอเคใส่แมสด้วยนะไปไหนก็ใส่แมสด้วย พอได้คอมพิวเตอร์มาแล้วใช่ไหมทุกคนอยู่บ้านใช่ไหมอยู่บ้านระหว่างรอเปิดเทอมอ่ะมันว่างเว้ยว่างโคตรก็เลยอยากหาอะไรทำอยากหางานทำใช่ไหมก็เลยแบบไป search หาในเน็ตด้วยอยากทำงานออนไลน์ทำอะไรดีครับอะไรเงี้ยปุ๊บโอ้โหพระเจ้าคุณจะเห็นแบบเป็นเว็บเทรดอะเว็บโบรกเกอร์เต็มไปหมดเลยไม่พูดชื่อแล้วกันเนาะเยอะไปหมดอะใครเคยเทรดก็น่าจะเคยรู้แหละนั่นแหละผมก็อยากหาอะไรทำผมก็เลยไปเทรดแล้วก็ไปลงเอยด้วยการสมัครโบรกเกอร์ของโบรกเกอร์หนึ่งเนาะขึ้นต้นด้วย I ลงท้ายด้วย Q รู้ปะวะน่าจะเกือบรู้แหละผมก็ได้ลง สมัครนะสมัครไอเว็บไอเนี่ยไปปุ๊บลงไปปุ๊บเปิดเลย แต่ผมรู้นะผมรู้ว่ามันแบบผมต้องการที่จะรู้วิธีเล่นของมันก่อนผมก็ไปศึกษาใน YouTube พิมพ์ไปแบบ วิธีเทรดแบบมืออาชีพปึ๊บก็มาเต็มอ่ะมาเต็มสุดท้ายผมก็เรียนเว้ยผมเรียนก่อนนะผมเรียนก่อนที่เข้าไปเทรดเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้งกเงินกูนะเอาไปเทรดทั้งทีเพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยงใช่ไหมทุกคนขึ้นคำเตือนใหญ่ๆ จะขึ้นให้กูบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกคนก็ศึกษาก่อนนะโอเคผมก็ได้สมัครแล้วก็เรียนใช่ไหมผมก็ไปลงเรียนกับคนที่ลงคลิปสอนในนั้นอ่ะ เยอะแยะไปหมดเลยก็ถ้าจำไม่ผิดก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วก็อะไรพฤษภา อะไรวะมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาประมาณพฤศจิกประมาณตุลาประมาณเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยนับอีกรอบ
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา
มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาอ่ะพฤษภาเดือน5พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณ5เดือนอ่ะโอ้โหประมาณ5เดือนอ่ะผมเรียนการเทรดอ่ะ ผมเรียนแบบกราฟตรงนี้ทำอย่างงู้นนะตรงนี้เส้นต้านแนวรับแนวต้านตรงนี้เป็นเทรนตรงนี้ breakout ตรงนี้สวิง อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยถ้าไม่เชื่อใช่ไหมรอแป๊บหนึ่งนี่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณดูโอ้โหคุณดูผมแบบมือเทรดเดอร์ทั้งหลายดูไว้นะครับนี่ดูโอ้โหจดแบบจดจริงจังเกินก็นั่นแหละผมก็เรียนใช่ไหมเรียนแล้วก็เรียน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 ไปเรื่อยทีนี้เกิดอะไรขึ้นเรียบร้อยพร้อมแบบรู้สึกว่าตัวเองต้องพร้อมแล้วก็เลยจะเริ่มก็เลยตัดสินใจจะเริ่มใช่ไหมจะเริ่มลงไปจะเริ่มลงแบบก็เลยตัดสินใจจะเริ่มลงเงินนะลงเงินเทรดจริงๆซึ่งตัวที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็น option เนี่ยมันจะจบภายใน1นาทีพูดง่ายๆมันผมไม่ได้มองว่ามันเป็นการพนันนะผมมองว่ามัน high risk high return you know เหรอวะกูไม่รู้กันมันจบใน1นาทีสมมุตินะครับว่าคุณมีเงิน100บาทคุณลงไปเนี่ยที่จุดราคาเนี้ยแล้วใน1นาทีต่อมาคุณแค่เดาว่า1นาทีต่อมาเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงถ้ามันลงใช่ไหมสมมติคุณเลือกลงถ้ามันลงคุณจะได้ประมาณ 80% มันแล้วแต่กราฟนะกราฟที่เขาใช้เนี่ยเป็นกราฟของ forex กราฟของ forex ที่ใช้เนี่ยมันเป็นเหมือนอ้างเหมือนยืมมานะผมไม่ค่อยรู้ตรงนี้เท่าไหร่ไม่ขอพูดถึงแล้วกันก็โอเคมาต่อเลยผมก็แบบมีเงินเว้ยประมาณจำไม่ผิดประมาณ300ผมก็เลยลงไปคุยกับยายคุณยายของผมนะผมก็เลยลงไปคุยกับยายผมเฮ้ยยายมาลงทุนด้วยกันเมื่ออะไรเงี้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นยายผมก็ให้มา200สรุป3 2 5เรียบร้อยได้มา500ครับทุกคนผมก็เลยมีเงิน500นะไปลงเทรดแล้วผลเป็นไงเรียบร้อยดิครับสัตว์เอ้ยหายหมดทุกคน500บาทหายภายในวันแรกเลยขาดทุนด้วยยับกูเรียนไปทำไมแบบความรู้สึกผมคือตลอดเวลาที่กูเรียนมากูไม่ได้เลยเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับทุกคนก็ได้มารู้ทีหลังว่าแบบเรื่องของความรู้มันไม่พอมันต้องมีเรื่องของวินัยเรื่องของ mindset โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมากๆคุณมีอารมณ์คุณมีอะไรมากมายคุณในตลาดอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบพอคุณไปอยู่หน้างานจริงๆนะคุณจะมีแต่อารมณ์เว้ยอารมณ์แบบ โคตรร้อนอ่ะแบบตอนผมเสียผมร้อนมากแล้วผมก็ต้องลงต่อลงต่อลงต่อเงี้ย หมดแต่ว่าผมโชคดีนะผมไม่ได้เสียไปกับไอตัวโบรกเกอร์นี้เยอะเพราะว่าขี้งกไงกว่าจะเสียได้บาทหนึ่งอ่ะค่อนข้างศึกษานานมากแล้วก็แบบพอหลังจากที่ผมขาดทุนจากตอนที่ลงทุนกับยายนะพอผมขาดทุนผมหมดตูดผมก็เรียนอีกนะผมก็แบบศึกษานะเทคนิคแบบทำไมเป็นอย่างนั้นนะเทรดเราไม่ได้ เขาก็มาคุณไม่ได้ต้องรู้ความรู้อย่างเดียวนะครับคุณต้องรู้เรื่องของ mindset คุณต้องรู้เรื่องของ วินัยคุณต้องรู้หลายอย่างประมาณนั้นอะสุดท้ายนะผมก็ตัดสินใจแบบทำตรงเนี้ยไอ้โอ้ยเฮียเกือบพูดชื่อแล้วผมก็ทำไอ้ตัวเนี้ยเทรดเดอร์ตรงเนี้ยผมก็เป็นเทรดเดอร์อยู่ตอนนั้นอะประมาณพฤษภาถึงประมาณตุลามั้งผมก็เรียนรู้ไปประมาณ5เดือนอะซึ่งตอนนั้นมันก็แบบไม่เก่งขึ้นนะความจริงเปิดมาไปประมาณ 6-7 เดือนแล้วด้วยซ้ำถ้าผมจำไม่ผิดก็เอารวมแล้วอะรวมๆก็คือผมหมดไปประมาณเกือบพันนะประมาณ 800-900 บาทขาดทุนนะไม่ได้ได้นะผมหมดไปกับมันนะไม่เคยได้กำไรเลยนะจากที่เนี่ยแต่ว่าเคยแบบเอามาฝึกแล้วก็มีกำไรหน่อยกำไรสูงสุดที่จำได้นะครับก็คือ60 บาทไอ้เหี้ย60 บาทเทรดวันแรกนั่นแหละวันแรกที่ลงทุนกับยายนั่นแหละเทรดไปเลยได้กำไรมา60 บาทรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นผมไม่มีวินัยผมมีอารมณ์กูรวยแน่นอนกูก็เลยแบบลงต่อครับลงต่อลงไปเรื่อยๆลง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 เรียบร้อย นั่งยิ้มอยู่กับยายให้ยายตังค์หมดแล้วอ่ะเฮ้เฮ้เฮ้โคตรผิดคาดเลยทุกคนคิดว่าตอนแรกแบบวันเดียวรวยตอนแรกผมลงผมแบบอยากหางานออนไลน์ใช่ไหมพอมาเห็นตรงนี้มันไม่ใช่งานออนไลน์แล้วมันเป็นเหมือนอีกอาชีพหนึ่งเลยซึ่งผมมองว่ามันเป็นอาชีพนะเพราะว่ามันมีคนที่ทำแล้วได้เงินจริงๆนะแต่ว่าโคตรยากเอาเลยบอกเลยมันคุณต้องเป็นคนที่เก่งมีวินัยอะไรอย่างงี้มากเทรดเดอร์เนี่ยจะยากกับพวก VI อีกนะจริงๆในความคิดผมนะอันนี้ความคิดกูนะอย่าเหมารวมก็ ในช่วงที่ผมเทรดเนี่ยมันก็ ผมก็ทำงานอีกอาชีพหนึ่งไปด้วยนะผมก็ไปรับจ็อบพิเศษหน่อยนะแต่เรายังไม่พูดถึงใน EP นี้นะอันนี้เราก็พูดถึงอาชีพเทรดเดอร์แล้วก็ช่วงหลังเทรดเดอร์เนี่ยผมก็ได้ทำอีกอาชีพหนึ่งนะแต่เราก็ยังไม่พูดถึงเหมือนกันเพราะว่าไปทีละ EP ดีวะใช่ไหมเอาจริงๆมันก็เหมือนแบบมันทำได้5เดือนเนี่ยมันก็เป็น5เดือนแห่งทรหดเหมือนกันนะผมเรียนกราฟผมกลับมาจากมเนี่ยผมนั่งเรียนต่อผมมานั่งฝึกวินัยเนี่ยมันแบบมันต้องสุดยอดจริงๆอ่ะมันถึงจะทำได้ผมมองว่าคนที่ทำได้นี่สุดยอดเหมือนกันนะคนที่แบบควบคุมอารมณ์ได้คนที่แบบทำได้จริงๆเนี่ยโคตรเก่งเลยนะทุกคนก็เลยอยากเป็นกำลังใจให้คนที่กำลัง เป็นเทรดเดอร์อยู่นะสู้ๆนะครับ อย่ายอมแพ้แบบผมนะแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เลิกนะผมก็มาเป็นผมลงใน Bitcoin Bitcoin ก็ไม่ใช่เทรดผมไม่ได้ short ตรงนี้พูดถึงราคาที่ผม short อะไรผมลง DCA เนาะลงทีละเดือนไปเรื่อยๆเนาะ จบเรื่องเทรดเดอร์ประมาณนี้เนาะก็คือเคยเป็นเทรดเดอร์เนาะแล้วก็ขาดทุนไม่เคยได้กำไรจากอาชีพนี้เลยทำได้ประมาณ 5-6 เดือนอ่ะก็เลยเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นแทนนะครับบอกไว้ก่อนก็คือเทรดเดอร์นะครับที่ผมเป็นนะครับก็คือผมเริ่มตั้งแต่ช่วงที่มันปิดเทอมจนเปิดเทอมเลยนะเปิดเทอมได้ประมาณไม่กี่เดือนเพราะผมเริ่มตั้งแต่พฤษภาแล้วก็มาหยุดประมาณตุลาพฤศจิกประมาณนี้ตอนแรกแผนผมคือกะว่าจะกลับมาเทรดประมาณมกราเนาะแต่พอมกราความคิดเริ่มเปลี่ยนอะไรเริ่มเปลี่ยนก็เลยสำหรับเรานะสำหรับผมคือไม่ไหวแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้สำหรับคนที่กำลังทำอยู่ก็สู้ๆต่อไปนะครับกำลังใจให้ลงทุนก็มีความเสี่ยงโปรดระมัดระวังด้วยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วบ่นเร็วมากเหมือนคนแรปเลยอารมณ์มันขึ้นครับพอดีหิวนะตอนแรกว่าจะไม่อัดแล้ว <laughs> แต่ว่าหิวหิวก็เลยไปทำอาหารกินข้างล่างพอทำเสร็จโอ้ยอัดคลิปดีกว่าวะนั่งบ่นอีกแล้วแล้วโคตรร้อนเลยเวลาอัดคลิปนี่ผมต้องปิดพัดลมนะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดไปให้กดไลค์ก็กดคอมเมนต์กดไปเลยคอมเมนต์มาเลยว่าผมมันกระจอกอ่ะผมมันไปขาดทุนกับเทรดเดอร์ทุกคนโอ้ไปเร็วไปดีกว่าเจอกันคลิปหน้าครับ